โอเคครับ ตั้งแต่เราได้กล่องของตัวนี้มานะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตว่าตั้งแต่เปิดกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็วิธีการประกอบยังไงนะครับ เชิญครับผม เปิดขึ้นมาปุ๊บ
มีหัวมาตรฐาน
ครับผมมาตรฐานจะมีอยู่
ครับ
3ตัวเนาะครับ
ครับอันนี้หัวป้อนเส้นเชื่อม
ครับผมหัวป้อนเส้นเชื่อม
นี่หัวแต้ม
อันนี้เป็นหัวแต้มนะครับและส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป่า
ใช่ครับ ตัวหัวมาตรฐานที่ใส่ ก่อนที่จะสวมพวก หัว
อ๋อ เราต้องสวมตัวนี้ไปก่อน
ครับสวมตัวนี้ก่อน
ครับผม
ครับ
ครับผม
เป็น
ได้ครับ แกะได้เลยครับผม
นี่มัน นี่ก็มาสวมเข้าไป ครับจะเปิดเครื่องดูนะครับ
ครับผม
ก็ เปิดสวิตช์ ไฟไม่มี
นี่ครับเนี่ยครับผม
นะครับ
อ๋อเราเปิดสวิตช์ตรงนี้
อันนี้เปิดสวิตช์เปิดลมแล้วก็ความร้อน
เรา adjust ตรงนี้ได้เนาะ
ครับ
ครับ เป็นระดับใช่ไหมฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นอยู่ประมาณ 8 ระดับถึง 9 ระดับครับผม
ครับถึง
ครับผม
9 ความร้อนทั้งหมด650องศา
อ๋อ 650 องศาครับผม
ครับ ร้อนแล้วนะครับ
ครับผม อ๋อ
เวลาหยุดใช้ก็ลดความร้อนศูนย์
ครับ ครับผม
มาที่ศูนย์
แล้วก็
ให้ ลมที่ออกมา อุ่นๆก็ปิดได้ละ 40-50 องศาก็ปิดเครื่องได้
อ๋อ เราไม่ควรที่จะปิดทันที
ครับถ้าปิดทันทีไส้อาจจะขาดนะ
อือันนี้คือวิธีที่ปิดแบบถูกต้อง
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ที่ไส้ขาดกันบ่อยๆก็เพราะว่าปิดทันทีนั่นเอง
ปิดทันทีครับ
ควรจะลดระดับของความร้อนให้ต่ำถึงศูนย์ก่อนนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ความร้อนของเขาอะลดลง
ให้ระบาย
ระบายไปครับ แล้วค่อยปิดสวิตช์
ใช่ครับ
ครับ อันนี้คือเทคนิคการปิดที่ถูกต้องนะครับ
แค่นี้ก็ปิดได้แล้ว
อ๋อ
ถ้า 50องศาอะไรนี้ก็ปิดได้
โอเค ครับประมาณนั้น โอเค
ครับ
ก็จะมีพวกคู่มืออะไรอยู่แล้ว แล้วก็มีอ c เซสซอรี่อยู่แล้วเนาะ ถ้าเราต้องการเพิ่มเติมนะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่ามาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปก็
ก็
จะเป็นตัวครอบตัวนี้ตัวแรกก่อน
ตัวนี้ ตัวฮะต
ครับ แล้วก็จะมาเป็นตัวนี้
ัวนี้ตัวป้อน
ตัวป้อนลวดใช่ไหมครับ
ลวดก็มีกี่มิลกี่มิล
อ๋อ มีระดับมิลอยู่
ตามที่เราต้องการเส้นลวดกี่มิล
ครับแล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นตัว
ตัวแต้มให้ติดให้ชิ้นงานติดกันก่อน ฮะ
อืมครับ
ก็เหมือนเวลาเราออกเหล็กต้องแต้มให้ชิ้นงานติดกันก่อน
ติดกันก่อน แล้วก็เราอาจจะใช้ลวด
ฮะแล้วก็มาเชื่อม
อ๋อ ไปทับหน้าเขา
ใช่ครับ
อืโอเค ได้ครับผมสินค้าก็จะมีมาตรฐานประมาณนี้ โอเค สายนี้ยาวประมาณกี่เมตรครับ สายตัวนี้ถึง5เมตรไหม น่าจะ
ไม่ถึงประมาณสัก
ไม่ถึง 3เมตรประมาณนี้เนาะ น่าจะได้อยู่
เปิดดูได้
ครับผม
2 เมตรได้ไหมครับ
โอ้ผมว่าเยอะอยู่
ได้
ครับ ประมาณ2เมตรกว่าได้ครับผม
ประมาณ 2
โอเค